แม่กูปวดหัวกับไอ้สองตัวเฮียนี่เลย แม่งไม่รู้จะเฝ้าไปไหน ไม่หัดเปลี่ยนไปที่อื่นมั่งเลยหรือไง อาจารย์ นะ อืมจะกดดีไหมเนี่ย อืม อย่างก่อน มาดูมอนิเตอร์หน่อยแซะ เอ้ยจะ เออ What เฮ้ยชิบหายแล้ว ไม่ไซทะลักแน่ปิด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 รนจังเลยทำไมกดไม่โดนเลยสักที ตายตายโดนแล้ว ตายห่าแล้วมึงเจ้า เออ เย็นวูบเสียวสันหลัง เหมือนจะใช่ บัตรไรละ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ สักหน่อยไหม ถ้าชอบกดไลค์ แต่ถ้ารักกด subscribe อย่าลืมสนับสนุนให้กับ คนแคส หน้าตาไม่ดีเสียงไม่ดีไม่มีอะไรดี <laughs> สติไม่ค่อยจะดีแล้วสรุปมีอะไรดีทุยไม่ใช่อ่ะ